โอเคนะครับผมวันนี้เรามีเทคนิคมาฝากน้องๆนะครับผมนะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆหรืออะไร <laughs> ก็แล้วแต่นะคนที่ดูผมไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นน้องเป็นพี่หรือเป็นเพื่อนผมนะครับ ก็ผมจะมาอธิบายนะครับผมว่า นะครับเรามีเทคนิคนะครับในการที่ทำให้ลูกสูบเนี่ยไม่ค่อยไหม้ลูกสูบไม่ค่อยติดเวลารถดันยาวๆรถแช่อะไรอย่างเงี้ยนะผมให้มันทนคืออาจจะไม่ 100% หรอกนะครับ แต่นะครับว่ามันลดโอกาสที่ลูกสูบจะไหม้ได้ นะครับ ก็ฝากติดตามหน่อย ครับผมอันนี้ก็คือเรากำลังจะคาดเส้นกระโปรงนะครับ ของลูกสูบนะ คาดแล้ว2เส้นก็พอ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไปของอธิบายว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับ โอเคนะครับผมก็เราคาดกระโปรงลูกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาบอกว่าเราคาดกระโปรงลูกเพื่ออะไรนะครับ เพื่อนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะเวลาลูกสูบมันทำงานเนี่ยนะครับ มันจะมีฟิล์มน้ำมันนะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่น้ำมันเนี่ยจะมาพักคือเข้ามาอยู่ในร่องนี้นะครับ ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยลูกสูบเราใช้งานมากๆเนี่ยเกิดการขึ้นลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกิดความร้อนสะสมอะไรอย่างเงี้ยลูกสูบเนี่ยมันจะขยายตัวนะครับ บางทีมันจะไปเบียดปอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าฟิล์มน้ำมันมันไม่พอนะครับ เพราะว่าน้ำมัน นะครับ มันอยู่ไม่พอนะครับ ผมก็เลยจะคาดเส้นกระโปรงตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นเข้าไปเพื่อให้นะครับ น้ำมันเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ตามร่องเนี่ยนะมันจะเข้าไปอยู่ตามร่องพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้ ลดโอกาสในการที่ลูกสูบไหม้ลูกสูบติด นะครับได้นะครับ ก็ไม่ 100% หรอกนะครับสำหรับบางคนที่แบบว่าถ้าเกิดเราเซ็ตไม่ดีอะไรเงี้ยความร้อนมันมากเกินไปมันก็ไม่ 100% นะครับ แต่ว่ามันช่วยได้นะครับ ผมก็ สามารถหาดูได้นะ ตามที่ รถเวฟ125ตัว ทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ยนะครับ ลูกสูบเดิมนะครับ มันจะมีกระโปรงเส้นคาดเอาไว้ เนี่ยนะมันจะมีเส้นกระโปรงคาดเอาไว้นะครับ110ก็มีนะครับผมแล้วก็รถหลายๆรุ่นนะครับ มันก็จะเป็นเทคนิคนะครับ ที่คือผมไม่ได้เป็นคนคิดหรอกแต่คือเขาใช้กันนะครับผมส่วนตัวนี้มันจะเป็นลูก CBR นะครับผมลูก CBR ไซส์50นะครับใส่ใน เวฟ125นะครับบังลมชัก5นะครับ คือ มันไม่มีเส้นมาผมก็เลยคาดเส้นเพราะว่ารถคันนี้มันใช้ดันยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนที่อยากได้เบาด้วยได้ความเบาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเจาะได้นะครับแต่ก็ต้องคำนึงถึงความทนทานความแข็งแรงของลูกสูบของเราด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะเป็นเทคนิคนะครับแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้ผมช่างออมเกษม79นะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็มีอะไรแบ่งปันกันครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับบ๊ายบาย